ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เมื่อกี้ที่กุ๊กกิ๊บบอกไปนะคะว่า
การ ใช่พี่ย่า
มีการจ้างให้คนไปเที่ยวคือต้องบอกว่าตอนนี้ทัวร์ต่างๆเนี่ยนะมีแพ็กเกจที่ถูกมาก
เอออันเนี้ย เออ
ถูกสุดๆนะคะ แต่ว่ามีที่ที่หนึ่งเป็นบริษัททัวร์ที่จ้างให้คนไปเที่ยวนะคะ
จ้ะ
เพราะว่า มัณดาวีต์ ทัวร์เนี่ยเขามีสโลแกนจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลก
นี่อันเนี้ยน่าสนใจ
แปลกมากเลย
อยาก
มาก
อ่ะจริงเหรอ
ให้มีจริงๆ
โอ
เจ้าขอ้งเรียกเจ้าของมาคุย
ทำไมต้องจ้าง เราเชิญเขาเลยดีกว่า
ปกติเราก็ต้องซื้อทัวร์ไปเที่ยวไง
ใช
ใช่
นี่
่
เราเชิญ
จ้างอ่ะจ้างมาไปเที่ยวเถอะค่ะเราจ้าง
เรียกเขามาถามเลยดีกว่านะคะขอต้อนรับคุณประสิทธิ์หรือว่าคุณโกเล็กค่ะ
ใช่จ้างหนูสิจ้างได้ลูกอ่อน
คุณโกเล็กกันค่ะ
คุณโกเล็กค่ะ คุณโกเล็กอ้าวคุณโกเล็ก
อ้าว
เออนี่
จ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คุณโกเล็กนั่งนี่มะ โอเค
คุณโก
เชิญ
เชิญนั่ง
เล็กเชิญ
เลยค่
เลยค่ะ
ค่ะ
ตรงไหนก็ได้
คุณโกเล็ก
ะ
ได้เลยค่ะคุณโกเล็กเชิญค่ะ
นั่งได้หมดเลยค่ะนั่งข้างคนท้องค่ะเผื่อจ้างคนท้องไปเที่ยว
โอ้โห
ช่วยคุณแม่
บ้าง
โอ้
พยุงคุณแม่หน่อยค่ะ
สโลแกนน่าสนใจเชียวค่ะ
ถามถึงเลยสโลแกนค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกคืออะไรอะคะ
ทำไมคะ
คือจริงๆอันเนี้ยลูกค้าตั้งนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยโรงแรมผมทำธุรกิจอย่างอื่นคือทำสังหาริมทรัพย์แล้วก็
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยก็ได้โรงแรมนี้โดยบังเอิญ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมก็สร้างมาแล้วก็ ไม่ทำสังหาดีกว่าทำเป็นตึก2ตึกแล้วก็มีพูลวิลล่า
ค่ะ
จะขายหลัง35 ล้าน
ค่ะ
แต่พอออกแบบเองสร้างเองก็เสียดาย
อือหือ
ค่ะ
ก็มาทำเป็นโรงแรม
ค่ะ
แต่เรามือใหม่เราไม่เคยทำโรงแรมมาก่อนเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยจะทำยังไง โฆษณาก็แล้วลงหนังสือดังๆก็แล้ว
ก็แล้ว
หมดไปตั้งหลายล้าน
ค่ะ
ก็ยังไม่มีลูกค้าแต่ลูกค้าที่ลองมาดูนะเขาก็บอกว่าโรงแรมเราโอเคนะ
โรงแรมดี
ก็สวยดีก็โอเค
ค่ะ
เราก็เลยทำไงครั้งแรกมาแจกโบรชัวร์แถวแถวอโศกนี่แหละ
ค่ะ
ให้เที่ยวฟรีก่อน
อ๋อบอกเขาว่าให้เที่ยวฟร
ครับให้เที่ยวฟรีเขาเรียกครั้งแรกเลยฟรี8อย่าง
ี ค่ะ
คือกินฟรีพักฟรีอะไรต่างๆคนสนใจเยอะนะ
คนชอบค่ะของฟรี
คนไปกันเยอะไหมคะ
แล้วมากันเยอะเยอะ
ไปไหมไป
พวกเราก็ชอบ
ไหมคะ
เยอะไหมฮะ
ไม่มีใครไปนะ
ค่ะพวกเราก็ชอบอ้าว
อ้าวขนาดฟรีนะ
จริงเหรอ
ก็บอกว่าไงรู้ป่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าให้สร้างโรงแรม700-800 ล้านเลยแต่มาให้ฟรีมัน
ของแม่คนชอบคิดว่าของฟรีไม่มีในโลก
คนต้องไม่รู้ว่าอะไรเขาต้องกลัวว่ามีผี
ใช่ใช่นี่
ใช่
อะไรแบบนี้
ผมอยากรู้ถูก
หรือบางทีเขาดูหนังเยอะมันเหมือนเป็นหนังแบบฆาตกรรมอะค่ะที่แบบ
ฆาตกรรม
ได้ตั๋วมาไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยหนู
หลอกล่อ
ไม่
ดูเยอะหนูดูเยอะ
แต่คนรุมถามเยอะนะผมแถวตึกเนี่ยแถวสะพานเฮ้ยคนถามเยอะนะแต่คนเนี่ยว่าโดนหลอก
ค่ะ ค่ะ
คือมันไม่มีจริงแน่
ไม่เชื่อ
ก็
เป็นเนี่ย
เนาะใครจะ
เลยไม่ไป
ก็เลยไม่ไปแต่เราสรุปว่าคนสนใจ
เชื่อไม่แปลก
ค่ะ
แพ็กเกจนี้โดน
แพ็กเกจนี้โอเค
นะ โอเคคนสนใจก็เลยทำแพ็กเกจที่2เขาเรียกว่าตามใจคุณพี่
จ้ะ
ตามใจคุณพี่
อืม
โอ้แต่ละตามใจยังไงคะ
คุณคิดชื่อดีๆตามใจคุณพี่คืออะไรคะ
คือเราก็มีสโลแกนที่เราได้คำถามมาจากคนที่สนใจนะก็บอกว่าให้ฟรีท่านว่าโดนหลอก
ค่ะ
ขายถูกท่านว่าไม่มีจริงนะ
โอ้ดูสิ
เอาเรื่องจริงมาพูดกัน
แบบ อื
ขายสมเหตุสมผลท่านว่าซื้อเมื่อไหร่ก็ได้
ม
แล้วตามใจคุณพี่
ขายแพงขายแพงท่านไม่ซื้อแน่
ไม่ซื้อ
อืม
เอาไม่รู้จะเอาใจยังไงตรงไหนแล้วเนี่ย
ก็เลยตามใจคุณพี่ไง
แล้วก็ เลย เราสุดท้ายเราบอกว่าตามใจคุณพี่อยากได้เท่าไหร่มาบอก
โอ้ อยากได้เท่าไหร่มาบอกเดี๋ยวจ่ายแล้วก็อยากไปเที่ยว
มีเท่าไหร่มาบอก
นี่เหมือนเป็นแพ็กเกจนักเลงเนาะ
ตอนไหนก็ได้ เออตามใจเลย
อ๋อคือจะเอายังไงตกลงจะเอายังไงอย่างเงี้ย
คือจริงๆอันนี้มันเป็น research มัน
ค่ะ
เป็นอยากสอบถามข้อมูลลูกค้าว่าไอ้พัก3 วัน 2 คืนรวมที่พักรวมกินรวมเที่ยวเนี่ยเขาอยากซื้อในราคาเท่าไหร่
ค่ะ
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 อยากจองในราคาเท่าไหร่
ค่ะ
สรุปแล้วก็อยากจองไม่เกิน 2,000 บาทต่อท่าน
อ๋อก็คือเลยได้
ก็เลยเป็น 1,990
1,990
ไม่ใช่ตอนนี้เมื่อก่อน
99
99 ด้วย
เมื่อก่อน 1,888 บาทครั้งแรกเลย
อ๋อ
จ้ะ
นะครั้งแรกเลยที่เราเปิดแพ็กเกจนะ
และเลขไม่โดนเหรอคะท่าน
โดน <laughs> โดนเต็มๆเลย
นึกว่าเลขไม่โดนอีกแล้วทำยังไงคะคนก็สนใจ
ก็ คนเนี่ยสนใจมากตอนนั้นนะเพราะออกมาเป็นที่3เป็นจ้างคนไปเที่ยวนี่แหละ
ค่ะ
เราก็คำนวณนะเฮ้ยไอ้จ่าย 2,000 นี่เราขาดทุนแน่ๆนะ
ค่ะ
อืม
คือต้นทุนเนี่ยประมาณ 3,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าก็จ่าย 2,000 เราต้องเพิ่มใน 1,000 บาท
ค่ะ
มันก็มาเป็นที่มาของจ้างคนไปเที่ยว
อ๋อ
อ๋อเข้าใจที่มาแล้ว
เพราะเราถ้าไม่จ่ายตังค์ให้ท่านท่านไม่ได้ไป
ท่านก็ไม่ได้ไปแต่ว่า
ไปอ๋อ
1,999 บาท 15 จังหวัดทั่วไทยเนี่ย
15 จังหวัดทั่วไทย
มันดูราคามันถูกขนาดนั้น
ใช่เพราะบางจังหวัดเนี่ยเราขาดทุนแน่ๆไม่มีใครทำได้แน่ๆ
ค่ะ
คือเรามองภาพให้ชัดเจนอย่างนี้เหมือนกับเขาแจกเวียยาสระผมให้ฟรี
ค่ะ
ของให้ฟรีไปทดลองใช้
จ้ะ
เราแค่ซื้อโฆษณากับลูกค้า
ค่ะ
อือหือ
ซื้อโฆษณากับผู้ชมจริงๆถ้าไปได้อย่างนั้นจริงๆเขาก็มาเซลฟี่มาแชร์มาลง Facebook มาลงไลน์เราก็ไม่ต้องลงโฆษณากับที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเอามาลงทุนตรงนี
เราก็
ไม่แต่ที่ที่ไปนี่หลีเป๊ะ
้
หลี
กระบี่อย่างเงี้ย
กระบี่เชียงใหม่
เป๊ะไม่ควรทำได้ใช่
เชียงใหม่อย่างเงี้ยมัน
มันไม่มีทางเพราะนี่ก๊อฟอยู่หาดใหญ่ขนาดอยู่หาดใหญ่หนูมาจากหาดใหญ่ขนาดจะไปหลีเป๊ะเองหนูต้องใช้เงินเยอะกว่านี้
ใช่
เพราะค่าทัวร์นี่ก็เกินแล้ว
แล้วคุณไม่ขาดทุนเหรอคะ
ขาดทุนเรา
แล้วทำทำไมคะเฮีย
ทำไมอะคะ
เอาเฮีย
เฮีย
ทำทำไมคะตัวเล็ก
ไอเฮียคะไอเฮียเจ๋งมาก
โฆษณา
โอ้
เพื่อโฆษณา
ทำทำไมคะโต
คือถ้าพูดสั้นๆก็มีตังค์แต่ว่าไม่หรอก
โอ้
โอ้ไม่
นะ
ตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตาย
ตัง
คือ
แล้วอุ้ยตายแล้ว
ไปไหนอะ
นี่เนี่ย
เขามีเงินคุณอ้อนเขามีเงิน
ชอบคำตอบ ถูกใจไหมคะน้องแพรรี่น้องลูกแพร
ไม่ ใช่หรอกเราตัดงบมาเป็นโฆษณาทุกแพ็กเกจก็คือเหมือนเรามีงบโฆษณา3
อืม
ล้าน
ค่ะ
เราก็เอา3 ล้านมาหารว่าเราให้ได้กี่คน
โอ้ยแต่เขาเก่งนะ
แค่เก่งนะแทนที่จะไปแบบตามสื่ออะไรที่ไม่ได้
เป็นการโฆษณา
รู้กันว่าเหมือนเท่าที่ฟังมามันเหมือนเป็นการเหมือนคืนกำไรเหมือนกันนะให้กับ
ผล
ใช
ค่ะ
คนที่อยาก่ไปเที่ยวนั้นคือตอนนี้มาเป็นๆแล้วค่ะว่านี่ไม่ได้เป็นการหลอกลวงนี่ไม่ได้เหมือนเป็นการดูหนังที่พอไปถึงหลีเป๊ะแล้วอ้าวมีแต่เรือ
เออ แล้วไม่มีคนขับให้
อ้าวมีแต่เรือแล้วก็แบบอ้าว
เดี๋ยว ถามถึงผลตอบรับดีกว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆผลตอบรับเนี่ยได้มาจากการไม่คาดหวัง
ค่ะ
อือหือ
ตอนแรกเนี่ยผมไปปั๊บเนี่ยไปออกบูธ มีวันหนึ่งขายได้วันเดียวหลักหลายล้านเลย
ค่ะ
มีพนักงานผมคนหนึ่งพูดออกเลือดเลยเลือดออกปากเลยนะ
โอเคโอเคคนใต้พูดออกเลือดลูกก็เข้าใจลูกก็เข้าใจภาษาใต้ดีพูดออกเลือด
เลือดออกปาก
เอาหนูก็เข้าใจ
ลูกก็เข้าใจลูกก็เข้าใจท่านพูดมาเลยพูดออกเลือด
สามีก็เป็นคนหาดใหญ่พูดอะไรอย่างนี้เป็นเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะพูดออกเลือด
คือ แล้วก็มีสายข่าวเหยี่ยวข่าวด้วยก่อนก็อยากจองไปดูอยากไปทำข่าวว่านี่หลอกแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไอ้อันเนี้ยมันโกงแน่ๆ
ต้องไม่จริง
ต้องไม่จริงไอ้เนี้ย
กะว่าฟันเราแน่นอน
อันนี้ ของโปรดผมเลยเพราะว่าพอไปได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยแทนจะเขาทำเป็นข่าวร้ายกลายเป็นข่าว
อืม
ข่าวดี
ดีแล้ว
อืม
พูดไม่ออกเลย
ผมก็เคยไปออกตึกทำข่าวเลยแล้วเขาก็ซื้อนักข่าวซื้อทั้งหมด
ค่ะ เออ
กะไปทำข่าว
เออ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเขาก็มาเชิญชวนให้ไป
โกเล็ก
ค่ะ
บอก
ขอโทษค่ะ แทรกเป็นแจ็คแทรกเป็นแจ็ค
สงสัย
อยากรู้ไง
อะไรนะคะอีกที
สงสัย
สงสัยต่อค่ะโกเล็ก
จะต่อว่าอะไรนะคะ
อ๋อครับ
ลืมแล้ว
หายไปเลยทั้งยวง
ผมเลยงงไปด้วยเลย
ไม่กันจะบอกว่าโกเล็กกับเมาส์มันมาก
นะ
ไม่
เย็นนี้จะชวนไปต่อแล้วข้าวต้มหน่อยมา
แต่หนูอยากถามเรื่องนึงเขาบอกว่ามีร่วมแคมเปญกับ AEC ด้วยเห็นว่าจะไปจีนอะไรอย่างนี้มีด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ผมในฐานะวันนี้ผมผู้ประกอบการในฐานะผู้ประกอบการต้องเลี้ยงลูกน้องอีกหลายคนนะครับผมนะก็มีสถานะหนึ่งก็คือเป็นนายกสมาคม
ค่ะ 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 ค่ะ
การค้า
ค่ะ
และก็มันจะดูเรื่อง SME ดูเรื่องรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับให้ส่งเสริมให้คนไปประกอบอาชีพ
ค่ะ อืม
ไปค้าขายในประเทศต่างๆได้ก็คือจัดแพ็กเกจไปกุ้ยหลินนันหนิงก็จะไปเที่ยวที่
ค่ะ ค่ะ โอ้ยกุ้ยหลินเนี่ยไปมากเลยเพราะสวย
เมืองกุ้ยหลินด้วย แล้วก็จะได้ไปที่ หนานหนิงซึ่งเป็นมณฑลกวางสี
ค่ะ
ไปเจอธุรกิจกันสมมติว่ากุ๊บกิ๊บทำกระเป๋าก็ไปเจอกับออนไลน์ที่นู่นกับห้างที่
ค่ะ อ่า
อ
นู่น
ค่ะ
เราก็จะนัดให้
ืม
เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ไปดูธุรกิจด้วยในตัวอ๋อ
แมทชิ่ง ใช่ไม่เสียตังค์อย่างเดียวอาจจะได้ตังค์กลับมาหลายล้าน
นี่ไงโกเล็กค่ะแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราดูราคา
อันนี้ฉลาดมาก
1,999 บางทีเราก็มวนท้องเหมือนกันนะ
มวนท้อง
ยังไงหมอยังไง
ไม่แบบว่า
น้องลูกแพร
เกิด
ห้องพัก
ก็มวนท้องว่าเอ๊ะจริงหรือไม่
อะไรขึ้น
มันจะเป็นของดีจะได้ของดีไหม
จริง
อ่า
ห้องพักจะมีงูไหมหรือพัดลมมันจะหลุดลงมาจากเพดานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจะนอนอยู่แล้วมีผีผมช่องแอร์ลงมาอย่างงี้ไม่
อ๋อ โกเล็ก
ใช
ช่วยยืน่ยันตรงนี้หน่อย
กลัวไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าไปเดี๋ยวจัดให้แต่ปกติตอนนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
คือจะจัดงูให้
เรืองูให้จัดงูให้
จัดงู จัดพัดลมให้
เรือสปีดโบ๊ทก็คือต้องพายเอง
จริง จริงไหม
บังคับเอง
เอาเท้าพายน้ำ
ยังไงนะคะโก
นี่กุ๊กกิ๊บ ผมมีสโลแกนอันหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เรามาโปรโมทเนี่ยท่านจองเราก็ดีใจว่าเราโปรโมทได้ผล
ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่จองเราก็ดีใจว่าเราได้ขาดทุนน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โถ
ฉะนั้นท่านจองไม่จองเนี่ยเป็นเรื่องของท่านแต่ความสำคัญของผมก็คือผมต้องมาอธิบายความจริงความจริงไม่ใช่ความเชื่อผมแค่บอกความจริงผมได้โปรโมทนี่นะท่านไม่จองก็ได้เพราะจองบอกว่าขาดทุนเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ผมได้โฆษณาบริษัทหมดแล้ว
โฆษณา ค่ะ
ผมได้โฆษณาทัวร์ผมแล้ว
อืม
ค่ะโกเล้งนี่ท่าทางจะจีบหญิงเก่งเนาะ
ค่ะ
โอ้โกเล็กพูดเก่งอ่ะ
เป็นคนที่แบบมีคารมคมคาย
หนุ่มใต้ไงมีคารม
มีคารมคมคายมีแบบ
นี่อยู่ภาคใต้เขาเรียกว่าไหนหัวไหมไหนหัวอย่างเงี้ย
โกเล็กค่ะ
กวี
มันยังมีโฆษณาอีกหนึ่งช่องทางนะคะต้องจ้างเหล่านักแสดงเนี่ยลงไอจีค่ะโกเล็กไม่
ค่ะ
นี่คนที่เขาถ่ายคลิปตลอดเลยน้องแพรรี่อยู่ที่หลีเป๊ะนี่ไงเห็นภาพแล้ว
แพง
เป็น
แต่ว่าจริงๆแล้วน้องแพรรี่อยู่พัทยานะแต่น้องแพรรี่บอกว่าให้เอะไรนิดๆแล้วก็บอกว่าอยู่รีเต้ค่ะ
โกเล็กต้องทำนะคะ
แล้วก็ที่เหลือเป็นหน้าน้องแพรรี่
นี่แต่โกเล็ก
ครับ
ใจดีวันนี้มีมาแจกด้วย
ใช่
แจกคุณผู้ชม
ได้
จริงเหรอ
แจกยังไงคะ
ก็ผมแจ
แจกกี่ใบดี
กไม่รู้เขาเตรียมอะไรมาบ้างนะแต่ว่าที่เขาเตรียมมาก็แจกให้หมดแล้วกันมีบัตรเดียวที่เที่ยวไทยที่ Family
เอาโก เดี๋ยว
โกดูเหมือนมีเงินเยอะค่อนข้าง
100 เหรอ เขาแจก100 ใบคุณรู้ยัง
ก็ 100 ใบ
เขาแจก 100
100
เข้าใจ
ใบ
อ่ะ
ไม่แต่ผมแจกทั่วประเทศด้วยนะทุกคนไปเอาที่ Family Mart ได้ไปบอกเคาน์เตอร์ว่าขอบัตรเดียวที่เที่ยวไทย499 บาทก็แจกได้เลย
เดี๋ยวเอาอย่างนี้โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 021842808 นะค
อืม
ค่ะ
ะนะ
โอ้ตายแล้วดีจังเลยมีลูกชายมีอะไรไหมคะ เดี๋ยวหนูจะได้ให้ลูกหนูออกมาแล้วเดี๋ยวไปจีบเลย
เอา ยังไม่เกิดเลยจ้ะหนูคุณแม่คุณแม่
ถ้ารวยขนาดนี้อ๋อโอเคโอเคเตรียม
เลิศอ่ะ
โฆษณาไว้ลูก
มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
ก็ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ได้อ่านสคริปต์นะเมื่อกี้แล้วก็ผมก็เพิ่งกลับมาจากจีนนะ
ค่ะ
ก็มาอ่านคร่าวๆ
นี่ค่ะโกเล็กกล้องนี้เลย
โอเคเอากล้องนี้นะ
กล้องนี้เลยค่ะพูดไปเลยค่ะ
โอเค ข้างลูกคลิปนะ
ได้
ค่ะพูดข้าง
โอเค
ค่ะ
กบกิบเลยค่ะ
ก็ แค่เราพูดความจริงไม่ใช่ความเชื่อ
ค่ะ
สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นต้องจำอะไรเพราะ 5 ปีที่เราทำเนี่ยคือความจริง
ค่ะ ค่ะ
จองไม่จอง เที่ยวไม่เที่ยวเป็นเรื่องของท่านแต่ผลิตภัณฑ์และก็การคิดของผมเป็นเรื่องที่ผมต้องนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับลูกค้า
อืม ค่ะ
200,000 คนแล้วเข้าแสนที่3แล้วคงรู้ว่าเราเป็นยังไงในตอนนี้
โอ้เลิศ
ค่ะ
แล้ว
จัง
เออ
ก็
เลย
ทั่วประเทศคนที่ไม่เคยเจอเราและเราได้ไปเจอท่านที่เชียงรายไม่ได้ยะลาปัตตานีเราขอบคุณท่านมากที่ท่านให้กำลังใจเราเราขอย้ำเสมอว่าเราจะทำสิ่งที่ดีๆให้ท่านเหมือนโครงการของผมคืนคุณแผ่นดินด้วยที่ท่านดูทุกวันนะครับผมวันศุกร์ผมรับรองว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อชาติประเทศและบริษัทผมด้วย
ค่ะ เอ
มันยิ่งใหญ่มากๆเลย
อโทร
เอาเขาชัดเจน
โทรสอบถามโทรสอบถาม
มันยิ่งใหญ่
เขาชัดเจนนะเพื่อชาติประเทศและบริษัทเขาด้วย
ย้ำ เรทและพูดผมใช่
ถูกก็
ใช่
เอาถ้างั้นเพื่อ
เจ๊
ใช่
บริษัทผมย้ำเบอร์ให้ท่านอีกหน่อย ก็คือเบอร์ 02 นะคะ 184 2808 ค่ะ คุณโทรไปสอบถามได้และที่สำคัญเราลืมบอก ว่าเราแจกน้องๆที่มาในสตูวันนี้ด้วยค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้คุณเล็กหน่อยค่ะ
นะ เราต้องไปเพราะอุตส่าห์มาฟังจากตัวจริงเจ้าของบริษัทขนาดนี้แล้ว
เราต้องไป
นับถือใจนะ
ไม่ต้องสงสัย
ไม่แล้วอยาก
นับถือใจโกเล็กสิ่งที่โกเล็กทำเนี่ยยิ่งกว่าการสร้างพระอะไรอีก
จริง ไม่แต่จริงๆดีนะ หนูอยากให้เขาสนับสนุนให้คนเที่ยวในเมืองไทย
ใช่เที่ยวไทย
ใช่
เยอะๆใช่
ไทยเที่ยวคือผมมองอย่างนี้ว่าคนเราเนี่ย
ต้องเที่ยวไทย
เที่ยวไทยเนี่ยต่อให้ผมไม่ได้นะสามล้อตุ๊กๆเนี่ย
ค่ะ
ขาวข้าวหลามเขาก็ยังได้ตังค์นะ
ค่ะ
แล้วเงินทองมันไม่ไปไหน
นี่งั้น
ก็อยู่ในประเทศ
ค่ะ
ใช
เรา
ชวนสองคนนี้ที่จะมาของเรา
่
เออชวนไปด้วยเขา
เนี่ย ชวนไปด้วย ชวนไปเที่ยวทั่วไทยด้วย
เพิ่งมาเมืองไทยเออชวนไปวันนี้ขอบคุณโกเล็กนะค
ชวนเชว
ได้สวัส
ขอบคุณโกเล็ก
ะขอบคุณ
ดีครับสวัสดีครับ
นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ชวนนาง
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย